ฮัลโหล Madame Phi Phi มาแล้วจ้า วันนี้เห็นของที่อยู่ตรงหน้านั่นคือเป็นผลพวงของการช้อปปิ้งส่งท้ายปีเก่าเพื่อที่จะต้อนรับปีใหม่ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยก็ลบกันว่า บ้าซื้ออะไรมามากมายเนี่ย เดี๋ยวลองดู เริ่มต้นจากอันเล็กก่อนเลยก็แล้วกัน เดี๋ยว ตุ้งเริ่มต้นจากอันน้อยนี้ก่อนเนาะ แทน ซื้อมาก็จำไม่ได้ว่าตัวเองซื้ออะไรมาบ้าง เขาคือ ที่เสียบ เขาเรียกว่าอะไรตอนซื้ออ่ะเขาเรียกว่าแหนบห้อยพระ อันนี้เนาะแบบนี้เนาะ เขาแบบ หนีบเสื้ออะไรอย่างนี้ อันต่อมา วลา เป็นวิตามินซีกับ มัลติวิตามิน ของ Mivolis ของเยอรมัน ที่ตอนสมัยตั้งแต่ เพื่อนซื้อมาให้ กินทุกเช้านะมันเป็นเม็ดฟู่ แล้วก็ใส่ลงไปในน้ำ ก็อย่างละเม็ด วิตามินซี1แล้วก็ มัลติวิตามินอย่างละ1ใส่ลงไปในแก้วประมาณเท่านี้ใส่ประมาณเท่านี้250 ml มั้ง มันเป็นเม็ดฟู่แล้วก็ดื่มกินทุกเช้าร่างกายสดชื่นแข็งแรงใส่ไว้ในนี้ก่อน จึง อันต่อมา อ๋อ ออยล้างเครื่องสำอางออยล้าง พวก ทาตาอะไรพวกนี้ มาสคาร่าที่พวกใช้กันน้ำ มาสคาร่าแบบกันน้ำ ใช้ออยเช็ดมันก็จะหมดจดดี อันแหละแหละมาแล้วขนาด 125 ml อยากจะได้แบบ 200 ml แต่หมดของไม่มีไปหนึ่ง อะไรจ้าคุณชาร์ก อันต่อมา กล่องที่ไหนละอันนี้กล่องที่4แล้วเนาะ โอ้ย ดิฉันเป็นคนชอบออกกำลังกายค่ะ ถุงมือยกเวท ลองดูซิว่า ร่างกายดิฉันจะแข็งแรงสมบูรณ์แค่ไหน อุ๊ย พอดีเลย พอดีเลย งานยกเวทก็มา พอดีเลย พอดีเลย ปีหน้าเราจะเป็นคนที่มีร่างกายที่แข็งแรง เพราะเราซื้อของมาแล้ว ซื้อแล้วไม่ใช้ จะเป็นของแพงทันที ของแพงแค่ไหนซื้อมาแล้วได้ใช้ก็คุ้มค่าเด้อ หลักการนักช็อปตัวยงเด้อล่ะ ต่อมาถุงนี้แล้วกัน ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นกล่องรองเท้า ใช่จริงๆถุงรองเท้า กล่องใส่รองเท้า เดี๋ยวทำให้ดูก่อนอันนึง ไม่หาที่ เอากำแล้วเนี่ย ห้วย นี่นะ เอาอีเนี้ยด้านเนี้ยเข้าไปก่อนแล้วก็อีนี่ตาม แล้วก็อีนี่ตาม หนึ่ง เรียบร้อย ก็จะเป็นกล่องแบบนี้ครัช แล้วเอาฝาจ้า คลัน กุ๊ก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  น่าจะใช่นะเฮ้ย อยู่ว่ะ ไม่ใช่ อยู่ เดี๋ยวลองดูว่า มันจะทนทานแค่ไหน ก็ใส่รองเท้าเข้าไปใส่รองเท้าเข้าไปตรงนี้เนาะ ซื้อมา15เซต เป็นคนไม่ใช่กิ้งกือ แต่ครีนเยอะ รองเท้าเยอะ next อันไหนก่อนดีอันไหนก่อนดีเปิดไม่เปิดเปิดไม่เปิดอันนี้ก่อนแล้วกัน ระวังนะมัน เบอะเบอะบะบะมีดบาดเด้อ โอ้โหเห็นแล้ว ชอบเก่ง พูดไม่ทันขาดคำว่า เป็นคนไม่ใช่กิ้งกือรองเท้ามาอีกแล้ว แฟลม สวยปะล่ะ สวยปะล่ะ สีชมพูปะล่ะ โบราณก็บอกว่าวัดเท่ากับหน้าจะใส่เท้าได้ดีได้พอดี แต่แหละแต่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  เขาเคลมว่าเป็นรองเท้าวิ่ง เดี๋ยวลองดูว่า เจ๋งจริงเปล่า วางไว้นี่ก่อน ไม่จบแค่นั้นจากกล่องมาขนาดนี้ ทะเลละละไว้ไว้ไว้ ทะเลละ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  คู่ที่สอง ถึง แตรน อันนี้คู่ใหญ่หน่อยซื้อให้เขา ไม่ใช่แฟน เป็นเพื่อนที่ออฟฟิศ คนอะไรผู้หญิงอะไร ตรีนใหญ่มาก ไม่รู้ใส่ได้ป่ะเนาะ ลองดู โอ้ยใหญ่จริงๆเนี่ย จบไปหนึ่ง เอาบนโต๊ะก่อนเนาะ ลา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 โอ้โห สุดยอดนะครับ เก้าอี้ แคมปิ้งแคมปิ้ง อ๋อของแคมปิ้ง ฮิฮิวถุงนอนจ้า โอ้ นี่น่ามันหนักมาก เดี๋ยวก่อนเปิด งานเขียงก็มา ที่นอนก็มา อาหาย มันคือเทรนด์ค่ะเทรนด์เทรนด์ โอ้ย หนักอันนี้เดี๋ยวค่อยเปิด เด็กๆมีความสุข ทำอะไรกันเด็กๆ เฮ้ เคส อ๋อ บอจอย เอาไว้เล็งกล้อง น้องรักได้กลับมาแล้ว สู่อ้อมใจมามี ออสโมพ็อกเก็ต จุ๊บ ปุ๊ด ต่อมา อันนี้เดี๋ยวกันอึ๊บ นี่น่าจะนั่นอยู่แล้วแหละ เครื่องทำน้ำร้อน ทนหนาว มาหลายเดือนละ เครื่องทำน้ำร้อนเจ๊งจ้า เอาวันนี้แหละ ได้อาบน้ำอุ่นแล้ว ส่งมาแบบนี้เลยเนาะไม่มี bubble wrap อะไรใดๆทั้งสิ้น เก๋ๆ เครื่อง ทำน้ำอุ่น 4,500 วัตต์ เอามันให้ร้อนไปถึงชาติหน้าเลย หนัก อันนี้รู้ว่าคืออะไร สิ่งที่รอคอยมานาน ลาลาลา โอ้โห ไดซัน ต่อไปนี้ฉันจะเป็นแม่บ้าน ที่แท้ทรู โชว์ท่านผู้ชมหน่อย รันรัน ก็มี ที่มือนะจ๊ะ ก็ประมาณนี้ เขาบอกว่า สำหรับ คอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้ ซอกเล็กซอกน้อย ซอกเล็กซอกน้อยเอาไว้ดูด ท่อเฮ้ยเบาว่ะ ท่อเนี้ยเบามาก ฟังเสียง ฉีกแล้วนะมันไม่ได้ใช้อยู่แล้ว ทำอะไร แปรง ที่นอนเหรอ ใช่ เป็นหัวเล็กสำหรับทำความสะอาดที่นอน เบาะโซฟาอะไรเงี้ย ชอบการออกแบบ แพคเกจจิ้งเขานะ เจ๋งดีอ่ะ ปุ๊ดนะ เสียบไปกับข้างฝา แล้วก็เสียบปลั๊ก มาไปก่อน ให้อันน้อย ไม่รู้อะไร ตัวแม่ หัวมันเป็นแบบคล้ายๆเวลเวตอะ กำมะหยี่เหรอ ฟอฟฟี่ แต่เป็นหัวเล็กนะมันเป็นรุ่น slim V8 Slim Fluffy Plus นี่ยังค่ะยัง ตัวแม่ เย็นชื่นใจ ก็หัวอันนี้เนี่ย เขาเคลมว่า ทำงานได้ 45 นาทีต่อเนื่อง โดยใช้พลังงานที่สูงที่สุดเนาะ โอ้ยแต่รอบหมุนนี่มันแรงมากอะ แต่รู้แน่ๆว่าเย็น ต้องเปิดยังไง เดี๋ยวไปเรียนรู้อีกทีกัน อ่ะ รอคอยเธอมาแสนนาน มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง หนึ่งตัวมอเตอร์ อันนี้ประกอบร่างกันก็ ใช้ได้แล้วเนาะ แล้วก็ยังมีหัวเล็กหัวน้อย อะไรล่ะมีความสุข อ่ะ กี่อัน 1 2 3 4 5มีหัวมาให้หัวแถมมาให้5อัน อันนี้ก็ประกอบเป็น1เซต คุ้ม เดี๋ยวลองดูว่ามันคุ้มมากแค่ไหน แต่จริงๆแล้วอ่ะมันคุ้ม อ่ะละ อันสุดท้าย โอ้ย หนัก นะคะ สมควรที่จะหนักอะค่ะ สแตนเลสค่ะ มันคือ ขาตั้ง แล้วก็ จุ๊บไว้ตรงนี้ เพื่อที่จะ นี่จ้า ใส่ไปจ้า นี่ เนี่ยพอรูมันพอดีเลยรูมันพอดีเลย ใส่น็อต นี่ แขวนอะมันต้องแขวนนี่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  มันจะแขวนกันเป็นอย่างนี้จ้ะ เดี๋ยวต้องใส่น็อตกันเนาะ ขัดชักจู้แล้วก็ขาตั้ง จะได้ไม่ต้องเจาะไง ชวงจุ๊บ จะได้ไม่ต้องเจาะกับฝา กับไอ้นี่แทน ไม่อยากให้บ้านเป็นรูอีกแล้ว ไม่ฉันชอบ พอ ก็ประมาณนี้แหละ ของที่ช้อปปิ้ง ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เยอะเนาะ10กว่าชิ้น ไม่น่าเชื่อว่าตัวเองซื้อกันไปได้ยังไงเนี่ย ซื้อให้ตัวเองบ้าง ซื้อให้คนอื่นบ้าง เอาล่ะ รายการนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ไม่มีอะไรมาเปิดของเปิด รีวิวให้ดูง่ายๆ EP นี้ก็มีแค่นี้ พบกัน EP หน้า รักษาสุขภาพด้วยเด้อ บาย